สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวพิกุลสิพาพี่พาน้องมาเก็บถั่วฝักยาวที่สาวพิกุลปลูกไว้ในสวนนี่จ้าพี่น้องจ้าคือดกมากออกเยอะมากบ่เบาหลายแย่ห่างไปพี่น้องเราไปเก็บกันเลยจ้ามาเก็บกันเลยจ้าพี่น้องจ้าดูนี่เห็นบ่จ้า มีแต่ฝักงามๆดกคักเลยจ้าพี่น้องมึง เก็บค่ะเก็บขันบ่เก็บเพิ่นก็สิแก่นะจ้า งามคักงามแน่พี่น้องสะออน กรอบอ้วรั่วพี่น้องเมืองสาวพิกุลสิกินให้มึงจ้ะ กรอบหวาน แดดก็ฮ้อนฮ้อน พันธุ์สีม่วงกับนี่จ้ะ พันธุ์สีม่วงเอาไปตำแซ่บแซ่บพี่น้อง สีม่วงจ้ะ สีม่วงนี่จะออกช้ากว่าสีเขียวจักหน้อยหนึ่งเนาะจ้ะ ปล่อยไปอีกจักหน่อยก็สิแก่หมดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เก็บแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลย โอ้ย ฮ้อนคักข้างนอก ยามมื้อแลงพุ้นแหละจ้ะ สาวพิกุลจั่งสิเก็บอีกเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง ถั่วสีม่วง งามงาม อันนี้ก็จะเป็นถั่ว บ่แม่นถั่วไทยเด้อจ้ะ เป็นถั่วฝรั่งนี่แหละค่ะ แต่ว่ากรอบหวานอร่อยมากเลยจ้ะ อันนี้ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง บ่แม่นเป็นโลพุ้นบ่จ้ะนี่ ยามมื้อแลงสาวพิกุลจะเก็บต่อเนาะค่ะ อู้ ตอนนี้ร้อนและเหนื่อยมากเลยจ้า จั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า รอติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้า ว่าสาวพิกุลจะทำคลิปอะไรมาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า